สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอนการอัปเกรดเป็นนักเขียนในมือถือนะคะสำหรับการติดเหรียญและการเปิดรับโดเนทนะคะ ก่อนอื่นถ้าคุณสมัครอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ มันจะมาโผล่หน้านี้ค่ะ แล้วก็ให้คุณไปกดตรงดินสอเนี่ยค่ะ หรือจะกดตรงรูปโปรไฟล์ก็ได้นะคะ แต่เรากดตรงดินสอนะ แล้วก็มันจะมาหน้า Writing นะคะ ให้เรากดตรงการจ่ายเงินค่ะ แล้วอ่านดูนะคะ มันจะมีการอัปเกรดเป็นนักเขียนแล้ว จะสามารถติดเหรียญและรายตอนและเปิดรับโดเนทได้ค่ะ แล้วก็กดอัปเกรดเลย มันก็จะมาหน้าข้อมูลนักเขียนนะคะ ก็ให้เรากรอกไปนะคะ เป็นบุคคลนะคะ นามปากกา ชื่อนะคะ รหัสประจำตัวประชาชน แล้วต้องมีรูปบัตรประชาชนด้วยนะคะ อีเมล เบอร์โทรศัพท์นะคะ ที่อยู่ตามบัตรประชาชนเท่านั้นนะคะ ติ๊กประเทศไทยนะ เนี่ยค่ะ ที่อยู่สำหรับส่งเอกสารนะคะ ก็ให้เรากรอกไปนะคะ ตามบัตรประชาชนก็ได้ค่ะ หรือตามที่ที่เราอยู่นะ เขตจังหวัดที่เราอยู่ก็ได้ แล้วก็ข้อมูลบัญชีธนาคารนะคะ เนี่ยค่ะ เราก็ลองอ่านรายละเอียดดูนะ จะเป็นบัญชีที่เวลาเราได้โดเนทมาหรือติดเหรียญมาเนี่ย มันจะโอนเข้าบัญชีนี้นะคะ เนี่ยค่ะ อย่าลืมแนบรูปสมุดบัญชีด้วยนะคะ มีแค่นี้ค่ะ แล้วก็กดบันทึกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ